สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาพูดถึงการไล่สเกลง่ายๆนะครับไล่สเกลพิณ โดเรมีฟาซอลลาที ให้เป็นลายล่องลายไล่ลองนะครับ ยามดนตรีมันนี่เท่ากับแต่ เมโดมีโดมีรีไหลโด มีเรมีซอนโดมีรีไหลโดซอนมีเรมีซอนลาโดมีซอนลา มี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 เรซอนมี เราจะตั้งเป็นลายน้อยนะครับ อ่าสิตั้งเป็น เดี๋ยวผมจะตัดตัดสายสามสายใหญ่เนี่ยออกไปก่อนนะ สิจงไว้สองสายสายสายแรกกับสายกลาง ผมสิยับ ยับมาเป็นไล่หน่อยคือ เอา เอาเสียงมีไม่ไว้กลาง เอาเสียงมีไว้เสียงกลางคัน คันปกติเนี่ยคันพิณสามสายก็จะเป็น มีลามีนะครับต่อผมจะเอาตัดสายเหนียวไปก่อนสายเทิง ให้เป็นมีลามีลา เอาสายเทิงสุดสายหน่อยสุดนะเป็นลาสายกลางเป็นมี มันก็สิประมาณนี้นะครับโน้ตมันก็สิเป็นโดเรมีอันเดียวกัน โดเรมีนี่เขาจับไปสิเลยโด โดเรมี ซอนลาแล้วแต่สิว่าไป คันผู้ใดมีเนาะแปะมันมันก็สิเบิ่งง่ายนะครับตัวตัวโน้ตแปะคอพิณ การเล่นก็เฮาสิลงไปสองสายจังซี้เนี่ย มันเฮาก็ไล่เลยบัดอ่า ต่อ ต่อต่อสายกลางไปนำครับ โดเรโดเรโดมีโดมีเรลาโดซอนมีเรมีซอนโด เรโดเรลาเรโดเรโดเรลาเรโดซอนมีเรมีซอนลาโดลาทอนลาลาซลามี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 อันนี้ไล่นี่มันบ่ตายตัวนะครับแล้วแต่ แล้วแต่สิว่า ไปแล้วแต่สำเนียงของแต่ละคนนะครับแล้วแต่สิว่าไป เฮาท่องโน้ตเฮาท่องโน้ตไปแบบใดมันก็สิไปแบบนั้นเนาะ คือจั่งว่านะครับผู้ใดมีโน้ตมีแนวแปะเบิ่งมันสิง่าย แค่แค่ คันโดคันโดมันสิอยู่จั่งซี้เนาะอยู่สายกลางนี่เนาะ นับจากนี้มาหนึ่งสองสามเริ่มจากโด โดเรมีฟาซอลลาทีโด แต่ว่าเรายามมาเล่นสายเทิงเราก็เป็นคือกันนะครับมันก็เดียวกันน่ะ นี่ โด โดโดก็สิมาอยู่นี่คือเก่าโดเรมีฟาซอลลาทีโด เพราะว่าเราตั้งแบบนี้นะครับ ตั้งแบบเล่นอันเขาเอิ้นว่าหยังก็ น้อยติ ลายน้อยติ อันนี้ผมก็บ่นี่ปานใดบ่ค่อยมี ทฤษฎีหยังปานใดนะครับ ลองเบิ่งอีก โดลาเลโดลามีเรมีซอนมีเรมีซอนลาลาซอนลาโดลาซอนมีลามีซอนเรมีโดเรมีเรซอนเรมีลาโดลามีเรซอนเรมีลาซอนลาโดลาซอนลาเรโดมีเรอืมอืมเรโดเรลาอะอืม คันผู้ใดหันมาเฮ็ดจั่งซี้ก็ได้ครับ อืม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  ให้ให้ต่อให้ต่อสายไว้นำต่อสายกลางนำ โดลาเรโดลาอืมโดลาอืม อ่ะ มันก็จะประมาณนี้ครับมันก็จะเป็นลายแล้วเดะคือจั่งมันเป็นลายแล้วเดะ เกินแล้วเดะ ไล่ไปเรื่อยครับ ไล่ไป แต่ถ้าสิคิดโน้ตออกมาว่าแต่มันอยู่ในในช่องในกรอบมันน่ะ ในคีย์มันน่ะ มันก็มีโน้ตบ่กี่ตัวนะครับโดเรมีฟาซอลลาที เอาขึ้นสิเล่นโดเรมี โดเรมีซอล ลาส่ำนี้เนาะ อ่ะมันก็จะน่าฟังขึ้นมา นิดนึงนะครับ เอาเอาไหมลองไปเรื่อยๆนะครับต้องเฮ็ดจั่งซี้ จั่งใดล่ะ เล่นก็สิบ่คือเก่าเดะเพราะว่ามันคิดไปเรื่อยเนาะอ่ะ โดลาเลลาโดลามีเรมีซอนมีลาซอนโดลาเลโดมีโดมีเรโดซอนโดเรโดเรโดเรลาโดซอนลามีซอนเรมีโดซอนโดมีเรลาเรโดซอนมีเรมีซอนโด อ่าประมาณนี้นะครับ บาจิตบอกสายสามอยู่ครับ ลูกบิดมันเหี่ย เอ๊ะ นี่ลูกบิดมันเหี่ยหมุนบ่ได้ แต่ว่าที่จริงมันก็ต้องตั้งสามสายมันสิไหลลงมาฮอดสายนี้นะครับ มันสิไปอีกอันหนึ่ง มันสิลงมาเสียงต่ำมันก็ไหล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 อย่างนี้โอเคครับ ลองไปหัดดูนะครับ